สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันในไกด์ Project Zomboid กันต่อนะครับ วันนี้ผมมีปัญหาที่อื้อหือหลายคนในช่องแชทเมื่อประมาณตอนปีที่แล้วลากยาวจนถึงประมาณตอนปีนี้นะครับ ผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ ได้เข้ามาสอบถามผมถึงเรื่องของการที่ว่า เราควรเผาศพและฝังศพจะดีหรือเปล่า เรื่องของการเคลียร์ศพออกจากตัวบ้านด้วยการเผาและก็ฝังศพนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าศพในเกมของเรานะครับทำให้คุณป่วยจนตายได้เลย ฟีเจอร์ตรงนี้คือติดกับเกมมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ว่าเพื่อนๆคือได้สังหารซอมบี้ไปปริมาณสัก ยี่สิบ ตัว และก็ทิ้งเอาไว้แบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ เมื่อกาลเวลาผ่านไปนะครับศพจะเริ่มเน่า และก็ทำให้คุณป่วยได้ ถ้าคุณอยู่ใกล้เกินไป ในส่วนนี้มือใหม่จำให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าศพไหนที่มีแมลงวันตอมแบบบนหน้าจอเนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งชี้ได้เลยนะครับว่าเขาเริ่มเน่าแล้ว หลังจากที่ว่าศพนะครับมันเริ่มเน่า มันจะเกิดเอฟเฟกต์อันหนึ่งที่เรียกว่า Sickness Miasma ไอ้เจ้า Sickness Miasma ตรงนี้เนี่ย มันจะมีระยะรอบตัวมันเองคือ สิบสาม ช่องกระเบื้อง ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ในระยะของมันไปแล้วเนี่ย คุณก็จะเริ่มป่วย ยิ่งมีศพซอมบี้เยอะมาก อาการป่วยก็จะเกิดได้ไวขึ้น หากป่วยจนติดสถานะ fever หรือว่าเป็นไข้ หลังจากนี้คือขอเตือนนะครับว่าถ้าคุณไม่ออกจากพื้นที่ไปนอนพักตายนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมคุณถึงต้องเผาศพนี่แหละ ส่วนข้อต่อมานะครับ อันนี้ผมว่ามือใหม่คงโดนเซอร์ไพรส์กันมาบ้างแล้วมั้งกับเรื่องที่ว่าคือทำไมจู่ๆเนี่ยเดินผ่านกองศพที่เคยฆ่าทิ้งไปแล้ว แต่ทำไมบางตัวถึงได้ลุกขึ้นมากัดอีกครั้งหนึ่งล่ะ น่าจะเคยเจอกันมาแล้ว นี่นะครับเป็นระบบที่เรียกกันว่า Fake Dead ทางทีมงานนะครับได้ใส่เข้ามาในช่วงของ patch อัปเดต สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม เมื่อปีที่แล้ว ซอมบี้ที่ว่าโดนเราโจมตีจนตายไปก่อนแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะมีโอกาสไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่ว่าจะลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง และถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็ต้องเผาศพ และก็ฝังศพนี่แหละครับ ตอนนี้คือคงมีหลายคนนะครับที่เคยดูผมเล่นมาบ้างแล้ว ก็น่าจะเริ่มติดใจกันว่า พี่มาแนะนำผมแบบนี้เนี่ย แต่พี่ไม่เคยเผาศพ ไม่เคยฝังศพให้ผมดูเลยนะ <laughs> เออ ดูกี่ครั้งพี่ก็ไม่เคยทำ อันนี้ย้อนแย้งปะเนี่ย อ่า โอเค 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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็น อืม จริง ไม่ทำจริง <laughs> ไม่แก้ตัวด้วย ถามว่าทำไมใช่ปะ ขี้เกียจอ่ะ เออ การเคลียร์ศพในเกมนี่คือเป็นอะไรที่แบบ อุ้ย เอาเวลาไปทำเรื่องอื่นแม่งมีประโยชน์กว่าเยอะมากเลยครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับ รู้ว่า mechanic เบื้องหลังเนี่ยเป็นยังไง เรื่องของการเผาศพและก็ฝังศพนะครับ ไม่ต้องทำอีกต่อเลยก็ได้นะ จริงๆ ในเรื่องของการป่วยจากศพนะครับ อันนี้ผมได้บอกเพื่อนๆไปว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้ในระยะประมาณ สิบสาม ช่องกระเบื้อง มันมีการทำงานเพิ่มเติมก็ตรงที่ว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้าไปอยู่ในอาคาร อย่างเช่นตัวบ้านก็ได้ แล้วศพอยู่ข้างนอก Safe ปลอดภัยแน่นอน ไม่เกิดอะไรขึ้น ข้อ สอง ถ้าชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะครับ มีศพเยอะมากเลยนะ กองเป็นภูเขาเลย เราสามารถเอาตัวละครนะครับ ไปอยู่ชั้นบนของบ้านได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครจะไม่ป่วย สอง ข้อนี้คือถึงแม้ว่าจะอยู่ในระยะ สิบสาม ช่องกระเบื้องเหมือนกันใช่ปะ เราก็จะไม่เป็นอะไร แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าการอยู่ชั้นเดียวกับศพ แล้วคุณเดินเข้าไปในห้องอื่นในชั้นเดียวกันด้วย อันนี้ไม่รอดนะครับ ไม่ช่วยนะ Sickness Miasma นะครับ ทำถึงตายได้เลย ระวังกันด้วย ต่อมาในส่วนของ Fake Dead นะครับ อันนี้คือคุณสามารถปิดได้นะครับ ที่ Setting ของเกมในตอนแรกเลย เราก็ไม่ต้องเจอต่อไปแล้วปัญหาเนี้ย ไม่เกิดขึ้นแน่นอน อธิบายแบบนี้คือผมว่าพวกคุณน่าจะเข้าใจแล้วมั้ง ว่าทำไมผมถึงไม่ทำการเคลียร์ศพสักอย่างเลยครับ กองไว้แบบนอกบ้านเละเทะไปหมด ก็ให้เอาความรู้ที่ได้วันนี้เนี่ยคือไปใช้กันได้นะครับ มันจะได้มีเวลาในการไปทำอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะ โดยที่ว่าไม่ต้องมานั่งดมศพนะครับ อืม จริงๆ